สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ คะน้ากับมัมเบอรี่อยู่รวมกันค่ะ มัมเบอรี่เอามาฝากไว้เนาะมาฝากไว้ในกระถางของคะน้าปลูกคะน้าก่อนค่ะ นี่เห็นไหมเขามาอยู่รวมกัน แล้วมีมะละกอขึ้นอีกหนึ่งต้นค่ะ นี่ก็จะเอาไว้นี่แหละค่ะมะละกอต้นนี้ ปล่อยไว้นี่แหละ จะโตหรือไม่โตก็ค่อย ว่ากันอีกที แล้วก็มีหญ้านี่ป้าจะมาถอนหญ้า ถอนหญ้าให้เขาค่ะ หญ้าผักควายนี่ถ้าปล่อยให้โตนี่รากเขาจะ ยาวค่ะ ถอนก่อน นี่ค่ะ มือน้อยๆค่ะ มือน้อยๆจกเข้าไป <laughs> มือน้อยๆจกเข้าไป จกดึง มือน้อยๆจกเข้าไปแล้วก็ดึง นี่ดูสิคะ เขาอยู่รวมกันคะน้าเห็นว่ามัมเบอรี่มาอยู่เป็นเพื่อนงามงามดู งาม ทีแรกคิดว่า คะน้าจะไม่โตก็เลยเอามัมเบอรี่มาเสียบ งามเฉยเลย เอาถอนหญ้าให้ก่อน ถอนหญ้าให้ก่อน ถ้าว่า เขาลากยาวลากลึกนี่โถนี่อาจจะ สะเทือนนี่มัมเบอรี่ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ทำราดหน้าก็มาเก็บคะน้าน้อยไปใส่แล้วค่ะ ใส่ ราดหน้า เพราะว่าป้าบัวไปตลาดเมื่อวานนี้ไปดูร้านไหนก็ไม่มีคะน้าเลยค่ะ ไม่มีคะน้าสักร้าน มีแต่กระหล่ำดอกป้าไม่เอามา เพราะว่ามันไม่อร่อย จืด จืดแล้วก็ไม่เข้า น้ำเข้าเนื้อค่ะกระหล่ำดอก ป้าก็เลยไม่เอามาใส่ นี่ก็เลยมาเก็บเอาคะน้าตัวเอง คะน้าน้อยใส่ อร่อยเฉย <laughs> อร่อยเฉย นี่ ถอนหญ้าให้แล้ว ถุงมือก็ใส่ก็ถอด ถอดก็ใส่ ทิ้งไปสองคู่แล้ว นี่ค่ะ ฟอร์จูนแอบมาดูเรื่อยแหละบอก มัมเบอรี่ มัมเบอรี่ ฟอร์จูนแอบมาดูเรื่อย นี่ค่ะ ทีแรกคิดว่าเขาจะไม่โต ต้นเล็กๆ แค่ๆ นี่ งามเฉยเลย เนี่ยค่ะ ถอนหญ้าให้ ยังไม่ได้อาบน้ำให้หลานน้อยเลย อาบน้ำให้หลาน อันต้นไหนไม่ขึ้นก็ ถอนทิ้งไปเนาะ มันอาจจะเน่าเพราะอากาศร้อน นี่ค่ะ อันเนี้ยสมบูรณ์ นี่ นี่ค่ะ ให้เขาพึ่งพาอาศัยกันอยู่รวมกันเนี่ยค่ะ แล้วค่อยถอนปลูกเนาะ ถอนปลูกที่ไหนก็ค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้เราดูแลไปด้วยกันกับผักนี่ก่อน เพราะว่ามันหน้าแล้ง หน้าแล้งหน้าร้อน เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้คลิปสั้นๆค่ะ ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ